ตอนนี้ตีห้าสี่สิบห้านะครับ พอดีผ่านมาปั๊มบางจากเขาเปิดแล้ว ก็เลยจะเติมน้ำมันซะเลยครับ เป็นปั๊มประจำผมนะเนี่ย สนับสนุนสหกรณ์นะ วันนี้น้ำมันลิตรละสามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ เติม สองพัน แล้วกันครับเพื่อความสะดวกของของคนรูดด้วย ผมใช้บัตรเครดิตนะครับ ได้คะแนนนะฮะ พอดีมีบิลเขาด้วย เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่าได้คะแนนยังไงฮะ นี่ฮะ สมมติว่าเติม สองพัน เราจะได้รับส่วนลด สิบหก บาทนะฮะ เติมพันหนึ่งลด แปด บาทนะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรครับ เป็นทั้งค่าน้ำมันทั้งอื่นๆด้วยนะครับ ค่าน้ำมันสองคันนะครับ นี่ฮะ ได้น้ำแถมน้ำนะครับ เติมบางจากเนี่ยสุดยอดเลย สองพัน สะสมแต้มด้วยนะคะ สะดวกสบายนะครับ เมื่อกี้ก็บอกเบอร์โทรไปครับ สะสมแต้มด้วยนะครับ พอได้แต้มลองมาเป็นค่าส่วนลดของน้ำมันได้ด้วยนะครับ เราเติมน้ำมันเนี่ยเราได้ส่วนลดอีกนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าพันหนึ่งได้แปดบาทนะครับ แล้วก็มีน้ำอีกค่ะเนี่ย ไม่ใช้บัตรเครดิตไม่เติมบางจากจะเติมที่ไหนครับ